มาทำมาสนับสนุนตัวเองว่า มันเป็นแบบนี้แหละ ครูรอหาสถานการณ์อะไรที่จะทำให้ข้าวฟ่างเปลี่ยน แล้วถ้าเกิดข้าวฟ่างเปลี่ยนนะมันเหมือนแกจะเดินออกจากมุมมืดเลย แล้วพอเดินมาปุ๊บแล้วแกจะรู้เลยว่ากูไม่ใช่แวมไพร์ แสงมันสวยมันทำให้เราเห็นสีชัดเจนมันจะอะไรชีวิตมันจะแบบ ใช้ให้ถูก ใช้ให้ถูก แค่นั้นเอง ใช้ให้ถูก <laughs> จะเป็นพวก ไปทางดีทำได้ แต่อย่างที่บอกบางทีทำดีมันเหนื่อยว่ะ มันเจ็บว่ะ แต่ถ้าทำได้นะ มันจะเปลี่ยนไปเลยแหละ แต่เราจะมีเหตุผลเยอะ อุปสรรคคือความคิด ของตัวเองนั่นเอง ความคิดของตัวเอง อยากให้ข้าวฟ่าง ขยันกว่านี้ใช้ความพยายามมากกว่านี้ ทุกวันนี้มันอยู่แค่เอาตัวรอด แต่มันไม่ ข้าวฟ่างไม่เคยคิดว่าฉันจะสร้างงาน masterpiece คือจะสร้างงานที่สุดยอดที่จะเป็นที่ประทับใจ ของตัวเองและจะจดจำและของคนอื่น ยังไม่มีตอนนี้คือเต้นก็เต้นเอาตัวรอดร้องก็ร้องเอาตัวรอดแสดงก็แสดงเอาตัวรอดไม่โดนด่าได้คำรับคำชมพอแล้ว แต่ถามว่ามันมีอะไรไหมที่มันจะเป็นงานที่เราอยากจะอวดหรือประทับใจจำไปตลอดชีวิต มียัง ทำซะทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ไองานพวกนี้มันไม่จำเป็นต้องมีสิ่งตอบแทนเป็นรางวัลอะไรหรอก แต่มันจะอยู่ในใจแล้วมันจะเป็นความภาคภูมิใจของเราตลอดไป ซึ่งมันจะมาได้มันต้องใช้เยอะ มันถึงจะเกิด ใช้ความพยายามใช้ความขยันใช้ความอดทนมากกว่านี้ ก้าวผ่านไปให้ได้ข้ามไปได้แล้วเราจะมีความสุข กับการที่เราได้เอาชนะ ตอนนี้สิ่งที่เราเอาชนะก็คือความคิดของตัวเราเองที่มันมาชนะไอ้ข้อที่เราแบบ เอ้ยทำไมฉันเป็นแบบนี้เรามันต้องมีความคิดแบบนี้มาบอกตรงนี้อ๋อฉันเป็นแบบนี้ โอเคแล้วล่ะ เฮ้ยมันต้องไม่โอเคว่ะถ้าจะอยู่ในวงการนี้มันต้อง เหนือคนอื่นว่ะ มันต้องเป็นคนที่หายากว่ะ หายากคือแบบไม่ใช่หาใครก็เป็นแบบนี้แถวบ้านคุณมีแบบนี้20 คน ตอนนี้จุดเด่น เรื่องบุคลิกรูปร่างหน้าตาช่วยอยู่ เอาตรงอื่นมาใช้อีกเรียนก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้มาแล้วหนูก็ไปได้แล้ว หลายจุดที่เพื่อนยังไม่เจอหนูเจอแล้วหนูข้ามไปแล้วด้วย มุมมองประสบการณ์ความคิดแต่หนูยังไม่เอามันมาให้เป็นประโยชน์ หนูยังไม่จัดบ้านในหัวใจหนู มันก็จะวางอยู่งั้นไอ้นี่คือความเก่งด้านนี้ไอ้นี่ความสามารถด้านนี้ มันก็ลบเลอะเทอะไปหมด ก็จัดใหม่ จัดแล้วมันก็ จะดีอ่ะ ขอบคุณครับคือ หลาย หลายคนเขายังหาไม่เจอเราเจอแล้ว แต่เราเจอแล้วเรายังไม่เห็นคุณค่าแล้วเรายังไม่จัดให้เป็นประโยชน์กับตัวเรา เรายังใช้ความคุ้นเคย ใช้ความคิดแบบเดิมๆอะไรเงี้ยมันก็ ข้าวฟ่างไม่มีปัญหาเรื่องความสามารถแต่ข้าวฟ่างมีปัญหาเรื่อง นี้ไม่พยายามเรื่องขี้เกียจเรื่องไม่ค่อยสู้ไม่ค่อยอะไร แข่งขันต้องแข่งขันด้วยคุณภาพ บางทีมุมมอง พอเราไม่แข่งขันด้วย การแบบออกแรงด้วยการซ้อมเยอะด้วยการอะไรเงี้ยบางทีมุมมองเราไปมองคนอื่นเนี่ย มันก็จะมีแต่แบบว่าแข่งขันด้วยความคิด คือคิดว่าไอ้นี่มันยังไอ้นี่แต่จริงๆมันต้องแข่งขันด้วยการกระทำ แข่งขันด้วยความคิดบางทีมันไม่เกิดอะไรเป็นประโยชน์แบบเห็นได้ชัด เข้าใจปะ เถียงได้นะ
ไม่เถียงค่ะชอบฟังมากกว่า
ต่อไป ไปตามนี้เลยนะ ขวัญเหรอ ขวัญก็ไม่มีอะไรว่ะ มันอาจจะมีความ ต้องจับขวัญไปผสมกับอาร์ตเขย่าแล้วแบ่งครึ่ง หมดดีนะครับผสมคืออาร์ตเนี่ยมันเป็นแนว expression คือเขาจะ แสดงออกเปิดชัด พูดทำพูด แต่บางทีจุดด้อยของเขาอะ pattern เขาเยอะ เขาไม่ฟังจริงๆเขาฟังแล้วเขารีบสรุปเข้าใจปุ๊บแล้วเขาก็จะพูดจะทำใน pattern ของเขาเลยอันนี้ B1 อ๋อถามมาแบบนี้ตอบด้วย B2 ตอบด้วย A1 เข้าไปจริงสรุปสุดท้ายด้วย C3 จบ อย่างเงี้ย มันดีไหมมันดี แต่มัน เป็น pattern ไป มันไม่ฟังจนจบมันรีบสรุปปุ๊บแล้วมันก็คิดว่าเป็นแบบนั้นทั้งที่มัน ไป